ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็มาฟังพระสูตรก่อนนอน ไม่ใช่พระสูตรก่อนหลับ แต่วันนี้สำนวนอาจจะดีขึ้นกว่า2 วันที่แล้วมา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไม่ได้เอาหนังสือมากาง มาเล่านิทานกันตามความรู้ที่จำมาได้อันนี้สะดวกกว่าฟังดีกว่า ไม่งั้นมันหยอกแยกหยอกแยกเหลือเกิน จะทิ้งหนังสือก็ไม่ได้เรื่องราวของท่านละเอียดเดี๋ยวจะขัดถ้อยความ สำหรับในตอนนี้การฟังคราวนี้นะทุกคืน ขณะที่ฟังทุกคนอยู่ตามสบายหลับก็ได้ตื่นก็ได้นอนก็ได้นั่งก็ได้ตามปกติ ฟังเล่นเพลินๆถือว่ากำลังใจอยู่ในธรรม ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวของพระสูตรก็เป็นธรรมะ เป็นส่วนที่เราคิดตามได้กุศล ถ้าอารมณ์ของท่านเป็นกุศลทุกคนถ้าตายแล้วเมื่อไหร่ขณะหลับมันไปสวรรค์ทันที ถ้าฟังไปฟังไปแล้วเคลิ้มหลับเพราะตามกระแสเสียง ถือว่าขณะที่หลับจิตเริ่มเป็นฌานก็ตัดหลับ จิตของท่านจะทรงฌานอันดับนั้นตลอดเวลาจนกว่าจะตื่น คุณประโยชน์ใหญ่มาก ถ้าตายเวลาหลับ ถ้าจิตระหว่างนั้นทรงฌานอะไรไปตามผลของฌานนั้น ในช่วงนี้ก็มาคุยกันเรื่องราวของพระเจ้าปเสนทิโกศลกับพระนางมัลลิกา รวมความว่าผมก็ยังไม่ถอนตัวออกเมืองพาราณสี ยังนั่งจ้องเล่าเรื่องความเป็นมาของเมืองพาราณสีต่อไป ถ้าเศษหน้านี้นะหน้าหลังอาจจะใช่และไม่ใช่ยังไม่แน่ เรื่องราวของพระนางมัลลิกานี่มีมาก ในเมืองพาราณสีนี่มีเรื่องน่าคุยกันเยอะ ในความมีอยู่ว่าพระนางมัลลิกาเนี่ย ปกติเป็นสุภาพสตรีที่มีความดีเลิศ หนึ่ง การเมตตากรุณาดีมากสันโดษก็ดีมาก พระเจ้าปเสนทิโกศล ถ้าพูดถึงคนธรรมดาและพัญญาหลวงจะหนักใจขนาดไหน ก็ดูบรรดาเจ้าหญิงทั้งหลายที่ไปนั่งถวายงานพระ เป็นอันว่านั่งอยู่ใกล้ๆปฏิบัติพระเนี่ย องค์หมายความว่าสององค์ต่อหนึ่งคนแต่ว่าสองคนก็สองคนแบ่งงานกันบทของหอมคนหนึ่ง แล้วก็ ถวายงานพัดอะไรองค์หนึ่งคนหนึ่ง รวมแล้วพระ500องค์ก็เจ้าหญิง500คนอันนี้เจ้าหญิงภายในใหญ่จริงๆเจ้าหญิงรองลงมาก็ทำงานอื่นๆกรวมความเวลานั้นพระเจ้าปเสนทิโกศล ไข่ ตามภาคพื้นนะเรียกว่าไข่มาตรฐาน ก็ประมาณพันผล แล้วก็ยังไข่เรี่ยราดอีกตั้งเยอะ ก็รวมความว่าท่านเองก็คงจะต้องมีเมียมาก ถ้ามีเมียน้อยมีลูกมากไม่ได้ เนี่ยดูกำลังใจของพระนางมณิกาเทวี <coughs> ถ้าผู้หญิงทั้งหลายโดยเขาแบบนี้ก็จะหนักใจแต่ท่านเฉย มีกำลังใจหนักแน่น กลับมีความรักมีความเมตตาปราณีในภรรยาที่มาข้างหลัง และลูกหญิงทุกคนลูกชายทุกคนจะเป็นลูกของใครก็ตามถือว่าเป็นลูกของท่านเพราะท่านเป็นเมียหลวงใหญ่ นี่กำลังใจอย่างนี้เราหาได้ยาก แต่ถามว่าคนที่ชื่อว่ามณิกาไปหามาจากไหนไม่มี ชาวบ้านก็อาจจะชื่อกันไม่กันแต่หายาก คนที่เป็นพระราชินีคำว่าราชาต้องไปหาคนชื่อมณิกาแต่มันหาไม่ได้ มณิกาเทวีเป็นชื่อโดยตำแหน่ง แต่ชื่อจริงๆอย่างท่านผู้รู้ท่านบอกว่าควรจะเรียกว่าศีลจิต ท่านผู้นี้หนักแน่นมาทุกชาติ กำลังใจหนักแน่นยากที่จะหาได้ แต่จริยามีความน่ารักเป็นกรณีพิเศษการล่วงเกินนิดหน่อยคำหยาบคำหนึ่งไม่เคยพูด แต่การทางกายที่ทำให้สะเทือนใจพระราชสวามีไม่เคยทำไม่เคยเลยในชีวิตอาการหยาบๆต่างๆไม่เคยมีแม้แต่คนอื่นก็เช่นเดียวกัน จะกล่าววาจาที่สะเทือนใจของคนอื่นไม่เคยกล่าว จะแสดงการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นที่สะเทือนใจของคนอื่นก็ไม่เคยทำเป็นคนมีเหตุมีผลทำทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีผล แต่ว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน จงจำพระพุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าจิตเตสังคิเถทุกติปาติกังขา ก่อนจะตายถ้าจิตเศร้าหมองก็ไปสู่อบายภูมิได้ สู่ทุกขติ ทุกขติก็คืออบายภูมิ จิตเตอสังคิริเถสุคติปาติกังขา ถ้าก่อนจะตายถ้ามีอารมณ์ใจผ่องใสก็ไปสู่สวรรค์คือสุคติได้ มาเรื่องราวของพระนางมาริกา เป็นหญิงที่ไม่เคยสร้างความสะเทือนใจแก่พระราชสวามี ความจริงน่าคิดนะ พระราชสวามีมีเมียตั้ง100 เศษนี่ เกิน100อาจจะถึง200ก็ได้ เรียกว่าที่เป็นล่ำเป็นสันได้เกิน100ที่เรียราชต่างหาก มันน่าจะเจ็บช้ำน้ำใจในหน้าที่ของตนเพราะเป็นหน้าที่ของตนเป็นปัญญาในฉันเป็นเมียก็ต้องเป็นเมียอันนี้คนอื่นมาแย่งตำแหน่ง แต่ว่านางไม่เคยทำแต่ขึ้นชื่อจริยาไม่เรียบร้อยไม่ดีไม่เคยเป็นคนละเอียดมากดีมากนิ่มนวลมาก ต่อมาวันหนึ่ง เวลากลางคืนดับไฟแล้ว ท่านปวดปัสสาวะพูดภาษาชาวบ้าน ก็ลุกจะไปห้องปัสสาวะ เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งเท้าข้างขวา ไปสะดุดเท้าพระราชสวามีเข้าเขาเรียกเท้าก็แล้วกันชาวบ้านฟังง่ายๆพระบาทพระสองสลึงมันยาก จะเรียกพระบาทพระสองสลึงพระหกสลึงก็หนักใจ เอาเรียกเท้าดีกว่า ไปสะดุดเข้าเท่านั้นนะเสียพระทัยมาก คิดว่ากรรมชั่วอย่างนี้ไม่เคยมีสำหรับเรา เราไม่น่าจะเป็นคนพลั้งเผลอมีความชั่วขนาดนี้ก็ส่งพระกระแสงคือร้องไห้ เสียใจสะอื้นนอนไม่หลับ พระเจ้าประเสนที่โกศลเห็นพระชายาสะอึกสะอื้นแบบนั้นก็สงสัย ถามว่าน้องหญิงเสียใจอะไร พระนางมณีกาก็ทูลให้ทรงทราบว่าหม่อมฉันเลวมาก ขอประทานอภัยพระราชาพระราชาบอกพี่ให้อภัยทุกอย่าง ความจริงที่น้องทำไม่มีเจตนาเสียไม่มีอะไรเป็นความผิด คำว่าชื่อว่าเป็นคนหยาบคนเสียก็ไม่มีให้เลิกการเสียใจ เมื่อพระเจ้าพระราชาทรงปลอบคือพระเจ้าประเสนที่สนปลอบต่อหน้าท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ว่ากำลังใจมันคล่อง คิดว่าเราเกิดมาไม่น่าจะสร้างความเลวอย่างนี้ ไอ้ตัวนี้เราฝังใจอยู่ตลอดเวลา และในการต่อมาขณะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกำลังประทับอยู่ในพระเชตวันนั่นเอง พระนางมาริกาก็ทรงสิ้นพระชน แต่ความจริงไม่ใช่คราวเดียวก็ห้าทิสถานอีกหลายปี เริ่มมาอีกหลายปีที่คิดว่าพระนางนี่มีพระชนมายุสั้นก็ไม่สั้นนะไม่น้อยนัก คือไม่ใช่สั้นจูอายุ20 ปี30 ปลายปีตายไม่ใช่อย่างนั้นหรอก พระนางเวลานั้นก็มีพระชนมายุก่อนที่จะสิ้นพระชนก็เกือบ50 ปีเห็นจะโดยประมาณได้ ประมาณ50 ปีแต่ว่าในเมื่อพระนางสิ้นพระชน ราชาท่านก็ต้องหนุ่มของท่านเรื่อยๆไป เมียตายก็มีเมียใหม่ได้เมียอยู่ก็ยังมีเมียใหม่ได้ ทำไมเมียตายจะมีใหม่ไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา นี่ก็ต้องเล่าสืบเนื่องต่อกันไป เป็นว่าก่อนจะตายจิตของนางหวนเข้ามานึกถึงว่าเราเลว เที่ยวสะเท้าไปสะดุดเท้าพระราชสวามี พระราชสวามีก็ควรจะเคารพอย่างบิดา เอาเท้าไปกระทบเท้าพระสามีก็เหมือนเอาเท้าไปกระทบเท้าพระราชบิดาและพ่อนั่นเอง กำลังใจก็เศร้าหมองแต่ว่าความดีของพระนางมีมาก พอจิตออกจากร่างบรรดาท่านพุทธบริษัท ไปร่างกายของนางก็เป็นนางฟ้าสมบูรณ์แบบแพรวพราวระยับเนื้อเป็นแก้ว สวยสดงามแสงสว่างเป็นมีเป็นกรณีพิเศษ ถ้าจะเทียบเป็นพระเป็นนางฟ้าก็ต้องเป็นนางฟ้าอันดับหนึ่งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก แต่ถ้าว่าการออกจากร่างแทนที่จะเดินไปสวรรค์ อาศัยความเศร้าหมองของจิตนิดหนึ่ง ที่ความจริงไม่เป็นความผิดแต่ตั้งใจให้มันผิดไปเองคิดให้มันผิดไปเอง ที่ไปสะดุดเท้าพระราชสวามีใจเศร้าหมองว่าเราทำความชั่วเราเลวตัวนี้นิดเดียว กรรมจิตตัวนี้นิดหนึ่งที่คล้องอยู่มีความเศร้าหมองหน่อยหนึ่ง พานางลงไปถึงนรก ไปขุมไหนก็จำไม่ได้ไม่ได้ตามไปซะด้วย เอาเท้าข้างขวา ที่ดุจเท้าพระราชสวามีไปแย่ลงนรกให้ไฟไหม้อยู่7 วันมนุษย์ ทำร่างกายของนางทั้งหมดแต่งตัวเป็นนางฟ้าสมบูรณ์แบบ ในระหว่างนั้นที่พระนางมณิกาเทวี เธอสิ้นพระชน พระเจ้าประเสนที่กุศลทำชาปนกิจเสร็จ ตั้งใจจะไปถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระนางมณิกาเทวีมเหสีคนสำคัญ เธอมีจริยาดีเป็นเลิศการทำให้หมองใจนิดหนึ่งไม่มีตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา บุญบารมีก็สร้างมากหนักกว่าใครทั้งหมด การให้อธิษฐานไม่มีใครสามารถจะทำได้แต่เธอทำได้ อยากจะถามองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเวลานี้เนี่ยพระนางมณีกามเหสีไปอยู่ที่ไหน เป็นนั้นว่าสมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าทรงทราบวาระน้ำจิต องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงทราบว่าถ้าตรัสตรงๆออกไป ว่าเวลานี้พระนางมณีกาเทวีอยู่ในเมืองนรก เอาเท้าไปแหย่ไฟเล่นโกโก้แค่ตาตุ่ม7 วันมนุษย์ ถ้าตรัสเพียงเท่านี้พระเจ้าประเสนทิโกศลจะไม่ยอมทำบุญต่อไป จะไม่สร้างความดีต่อไปว่าความดีที่พระองค์ทำนั้นมันไม่เท่าพระนางมณีกา พระนางมณีกาดีขนาดนี้ยังลงนรกก็พระราชาสั่งคนติดตารางบ้างสั่งประหารชีวิตบ้างสั่งเนรเทศบ้าง ลงโทษคนนั้นยื้อแย่งคนนี้รบกระทับกับเมืองโน้นตีกับเมืองนี้ ยังสร้างกรรมที่เป็นอกุศลมาก คนที่มีความดีอย่างนั้นถ้าต้องลำบากเพราะตกนรก คนอย่างเรามันก็พ้นไม่ได้ แล้วก็สร้างแต่ความชั่วมันเรื่อยไปดีกว่าทำยังไงไงก็ต้องตกนรก นี่พระพุทธเจ้าทรงทราบว่ากำลังใจของพระเจ้าประเสนทิโกศลเป็นรูปนี้ ต้องตั้งใจแบบไหนแล้วบุกไม่ถอยหลัง จึงได้ทรงยับยั้งกำลังใจของพระเจ้าประเสนทิโกศล เวลาที่พระเจ้าประเสนทิโกศลเสด็จไปเฝ้าจะถามเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าก็ทรงบันดาล ให้ท่านลืมเรื่องนี้ทุกวัน ไปถึงก็ลืม ตอนเย็นก็กลับมาถึงพระราชนิเวศใกล้บรรทมนึกขึ้นมาได้ ว่าตายจริงแล้วตอนกลางวันจะไปถามเรื่องราวของพระนางมันคดี พระนาง เมียที่ตาย นี่มันนึกอะไรไม่ออก พระนางมณีกาเทวีเนี่ยนึกไม่ออก เมียที่ตายว่าไปอยู่ที่ไหนลืมถามพระพุทธเจ้าพรุ่งนี้ถามใหม่ ไปอีกพระเจ้าก็ทรงบันดาลลืมอีกถึง7 วัน เมื่อถึงวันที่8เป็นวันที่พระนางมณีกาเทวีพ้นโทษ ลอยจากนรกขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกเสวยทิพยสมบัติ